ยังไม่ทันได้ขึ้นต้นเลยครับ คึกมากเลย ไม่เคยออกต่อครับครั้งแรกของเขานะ มีคูอ่างมีคูอ่างอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับอยู่ต้นนะครับมีคูอ่างนะ เป็นนกปากเบานะครับเสียงเล็กนะครับแต่คูอ่างครับอ่างหลายคำเลย อันนี้ก็คือขนาดแล้วครับเดี๋ยวเอานกขึ้นต่อกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านและสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ท่านครับผม มาพบกับผมเช่นเคยครับผมผมนกเขาใหญ่ เมืองเหนือนะครับ ก็คลิปนี้จะพาเจ้ามดแดงนะ มาออกฝึกครั้งแรกนะของเขานะครับ ก็ ออกฝึก เป็นครั้งแรกของเขาไม่ไม่ไม่เคยลองด้วยนกตัวนี้ครับเป็นนกหลิวเฟืองนะครับเป็นหลิวเฟืองถึงว่าจะเฟืองเยอะแต่คุกน้อยนะครับนกตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหมายเป็นเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่สวนลำไยนะครับผม แต่นกอยู่นู่นครับตอนนี้ผมเอานกใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ฝั่งนู้นไว้นะ เป็นต้นที่สองลองดูต้นที่สองว่าจะขันหรือเปล่าเพราะว่าผมเปิดโล่งผมไม่ได้แซมไม่เนียนนะ นกตัวนี้ครับยังคือเขายังตื่นยังตื่นเพนียดอยู่ผมต้องมองตลอดเพราะว่า เพราะว่าเขาเป็นนกใหม่อยู่อะเพิ่งเข้าไปในครั้งแรกมันจะมีตื่นมีอะไรมีดิ้นมีอะไรบ้างนะครับนกตัวนี้ ก็ลองฝึกดูนะครับ จะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ผมได้ออกต่อผมก็สุขใจนะครับคลิปของผมนะ โอเคครับอาจารย์ท่านเรามารอลุ้นชมแล้วครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ค่ำแล้วนะเนี่ยนะครับตะวันตะวันเริ่มลงแล้วลงดอยแล้ว ครับมันเป็นดอยเป็นภูเขานะ ใครอยากมาต่อนี้ต่อได้นะแถวนี้มีนกเยอะนะนกคารมเยอะมากเลยแต่ว่าจะต่อยากหน่อยครับช่วงนี้ครับช่วงนี้นกเริ่มจะเข้าคู่แล้วครับ แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยคู่อ่างอ่ะมันชอบอยู่ต้นอ่ะแต่มันหาที่ใส่ไม่ได้ไงครับ เลยผมต้องมาใส่ต้น ต้นนี้ครับต้นนี้ต้นนี้ใหญ่ มันไม่มานะครับมันไม่ยอมมาฝั่งนี้เลย นี่ก็นกใหม่ผมนะครับ นะครับเจ้ามดแดงนะครับ นะครับดึงดิ้นนะครับนะดูดูหางนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่านกฝึกของแท้นะครับ นะครับดูมุ่นนะครับขนาด อยู่บ้านก็ดิ้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าขึ้นต้นนี่ขันเลย ขึ้นต้นนี้เอาเลยนะครับ ให้ดูตัวนะครับนะดูครับ นะครับนี่ครับ ดิ้นนะครับนะ <laughs> ยังนกใหม่อยู่เนี่ยครับ อยากมาต่อมาต่อได้เลยแถวไหลฝางนะครับ ไหลฝางเข้าสันต้นเปาใครอยากมาต่อได้เลยครับใครอยู่ในเขตนี้นะ มาต่อครับนกคารมเยอะ แต่ต่อยากหน่อยนะครับกินยาก โอเคครับอาจารย์ท่านคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม subscribe ผมนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆครับผมอาจารย์ท่านอย่าลืมดูคลิปผมจนจบนะครับผมครับดีครับ